สวัสดีครับ วันนี้ มีอะไรแต่งครับจะมาแนะนำสำหรับ ชาว MT ศูนย์ เก้า ครับ ก่อนอื่นแนะนำกันครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง JAME ศูนย์ เก้า นะครับ พอดีว่าได้อัปเกรด ในส่วนของเกียร์โยงครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกียร์โยง เดี๋ยวจะให้ดูครับ นี่ เป็นแบรนด์ของฟาเกียครับ สำหรับ ท่านใดที่ มีความสนใจอยากจะเปลี่ยนนะครับ โดยส่วนตัวผม มันก็ สูงขึ้นกว่าเดิมพอสมควรนะครับ วัสดุก็แข็งแรง ทนทานไหมไม่รู้ เพราะว่าเพิ่งใส่ได้ ประมาณหนึ่งสัปดาห์แต่ว่า แข็งครับ อลูมิเนียม นี่คือเบรก นี่ นี่ครับ ยี่ห้อฟาเกีย อันนี้เป็นฝั่งขวานะครับ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งซ้ายกันบ้างครับ อันนี้เป็น MT ศูนย์ เก้า Gen สอง นะครับ นี่ฝั่งซ้าย ผมชอบฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวานะ ฝั่งซ้ายมันดูลงตัวสวยดี ก็ จากของเดิมจะอยู่ระยะประมาณนี้ครับ ต่ำๆเลย ขยับเข้ามาอีกมั้ง เราก็เลยยกขึ้น เพราะว่าผมใช้ในการแข่งขันด้วยนะครับ ในรายการ Yamaha Championship ได้มาครบชุดเลยครับ ราคา สี่พันสองร้อย บาท ขาอันนี้ก็มีแถมมาให้ หลังจากที่ใส่แล้วลองขับขี่ก็ ผมรู้สึกว่าเวลาที่เราเตะเกียร์มัน มันนิ่มกว่าเดิมนะ รู้สึกเหมือนระยะ ช่วงนี้มันจะชันขึ้น มันจะชันๆหน่อยแต่ของเดิมแต่ก่อนมันจะเฉียงมาเงี้ย แล้วมันยาวด้วย อันนี้เหมือน เหมือนมันเราออกแรงเท่าเดิม แต่ว่าเหมือนแรงกดมันเยอะกว่าเดิม ก็ ทำให้ ขับขี่สนุกขึ้นครับ แล้วก็ พักเท้าหลังพักเท้ายกขึ้นสูงกว่าเดิมก็ ออกแนวเรซซิ่งเนาะ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำประมาณนี้ครับ อันนี้ให้ดูโดยรวมก็ได้รถผม MT ศูนย์ เก้า Gen สอง ครับ เบอร์ ยี่สิบหก บางท่านอาจจะรู้จักเคยเห็นบ้าง เป็นรถแข่งที่ เปลี่ยนแต่ยางครับ เดิมทุกอย่างเลย โช้คหน้าโช้คหลังไม่เคยทำอะไรเลย ปรับนิดๆหน่อยๆ เปลี่ยนแต่ยาง แล้วก็ไปแข่งกับเขา ยังไม่ได้แฟลตยังไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ก็มีเปลี่ยนแฮนด์ครับ น่าจะเป็นของ Bad Dog หักลงเยอะดู แล้วก็มีการสะบัด ช่วยให้มันคอมันหนืด ประมาณนี้ครับ ราคาอยู่ที่ สี่พัน กลางๆครับ ผมสั่งจากใน Shopee ประมาณนี้ครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับช่อง JAME09 ช่วงนี้ไม่ได้มีคลิปขับรถมาให้ชมเลย สติกเกอร์ สปอนเซอร์เยอะจัด แต่ว่าไม่มีสปอนเซอร์เลยครับ ติดไปงั้นแหละ กำลังอยากได้สปอนเซอร์อยู่ ไม่รู้ต้องทำยังไงเนาะ เห็นบางคนเขามี โอ้โห เต็มไปหมด ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับ MT ศูนย์ เก้า เบอร์ยี่สิบหกคันนี้ บายบาย